อ้าว พอ
โอ้
รีบไปหาแม่ค่ะดูดูค่ะแม่แม่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ย
ผูก ผูกอยู่ได้ทั้งวันครับ เสียงลูกร้องแค่นั้นแหละมาทั้งยวงเลยครับ โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สาวๆรีบจังเลย รีบตามพ่อหรือเปล่า รีบตามพ่อหรือเปล่า ฮะ รีบตามพ่อหรือเปล่า ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
รีบ รีบคิดถึงแม่แม่
รีบคิดถึงแม่ๆค่ะแม่ๆโอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้
โอ๊ย
โอ้แม่
รีบค่ะแม่แม่ โอ้โห จำเอาจำเอาเลย
แม่แม่เรียกอยู่นู่นเลยดิ
อ้าว พอเรื่องขี่รถนี่ไปไม่รู้เรื่อง
เอาเอาเอา
อ้าว พี่รุ่งเดี๋ยวก็ถึงแม่แล้ว
รอไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้เอาเอา
โอ้
เอาโอ้
โห
ไป โอ้เอาเอาเอา โอ้จำเลย โอ้
รีบไปหาแม่ค่ะดูดูค่ะแม่แม่
โอ้ เบาเบาเบาไม่แก้วเดี๋ยวเดี๋ยว เอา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 เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว มาทางนี้ทางนี้ทางนี้มา
สาวไม่อยู่ไปแล้วค่ะแม่โอ้ยโอ้ย ตามไม่ทันนะคะแม่ โอ้ยโอ้ย <laughs> ตามไม่ทันค่ะ รีบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ คิดถึงกันเหลือเกิน แต่ปล่อยมาวิ่งอย่างเดียวค่ะแม่แม่ โอ้ โหคิดถึงกันมากค่ะแม่แม่ ฮะ เป็นไรพ่อเรียกทำไม โอ้ คิดถึงกันมากค่ะแม่แม่ พ่อล้วนเรียกทำไมนี่ อะไรพ่อล้วน รู้อะไร โหค่ะแม่แม่ แรงคิดถึงกันนะคะแม่แม่ค่ะ
ถอยมาเสะมา
ได้ยินเสียงพี่ลุง
มามา
เท่านั้นแหละแม่ฟ้า
ถอนทั้งรากทั้งโคนมาเลยครับ
ทนทั้งรากทั้งโคนเลยค่ะแม่แม่
เนี่ย ถอยมา มา มา เออ มา
คิดถึงมาก
ผูก ผูกอยู่ได้ทั้งวันครับ เสียงลูกร้องแค่นั้นแหละมาทั้งยวงเลยครับ โอ้ เอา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 
คิดถึงกันมากเนาะ
เนี่ย เดี๋ยว จะดึงไปไหนเนาะ
โอ้ โอ้โห เงียบเลยเนาะ โอ้ย เอาซะแม่นี่เหนื่อยเลยลูกเอ้ย โอ้ยคิดถึงกันมากเลย ไหนเอ่ยโอ้ย
โอ้โหเชือกพันกันแล้วมั้ง ฮะ เอาเอา ถอย ฮะ เฮ้ย เนี่ย
อ่ะแล้วแม่แก้วไปไหนล่ะพ่อ
นู่น
<laughs> แม่แก้วอยู่ทางนู้นเหรอ
ฮะ
แม่แก้วหลบทางนู้นค่ะ
เฮ้ย ปล่อยมาเลยเชือก
พ่อบนแล้ว ใครจะเอาเชือกไปไหนนี่ น้องดวง
ถอย ถอยมาฟังมา มา ถอยมาฟังมามา
แม่ฟ้าอย่าพึ่งเดี๋ยวให้ไป
ถอยมา
แม่แก้วก็ไม่เบาเด้อนี่คิดถึงมาอย่างไวเลยแม่แก้ว
ถอยแกถอย
ตาเออย่าเล่นเชือกลูกอย่าเล่นเชือก อืมอืม อืม อีหละได้เข้าป่าอีกแล้วอีหละได้เข้าป่าอีกแล้ว
เอา
โอ้ยเสียงเนาะ พี่รุ่งคิดถึงแม่ละลูกคุยใหญ่เลยเนาะพี่รุ่ง ไป
โม
พี่รุ่งขี้โม
เอา เอา
โอ้โอ้เกือบล้มลื่น โอ้ย แม่แก้วคิดถึงป่าละสิ ดูน้องดวงค่ะแม่แม่โอ้ยมือน้อยๆหยิบค่ะแม่แม่ค่ะ ดูดูค่ะแม่แม่หยิบใบไผ่กินค่ะ ตรงไหนมีพี่รุ่งก็มีน้องดวงนะคะคุณแม่ค่ะ <laughs> ติดพี่รุ่งค่ะ
มาเด้อมาเด้อไปเลยเด้อ
จะยอมไปไหมล่ะ
มา ไปเลยเด้อ มา
ไม่เซ็นไปแล้วนะ
มา
พี่สาวไม่สนใจเลยห่วงกิน โดยเฉพาะแม่แก้วตา น้องดวง มันก็หยิบเป็นล่ะลูกหืม ไปพ่อเรียกแล้วไปดูดูดูแม่ฟ้า ไปพ่อเรียกแล้วโอ้รู้ความค่ะแม่แม่ พ่อรู้เรียกไปกันเลย ไปแล้วนั่นพ่อเรียกแล้วไปไป ไปแม่จะเดินตามหลังไปพ่อเรียกไปไปทางไหนลูก นู่นน้องดวงเขาไปตามแม่ละไป พ่อเรียกแล้วไป น้องดวงก็รอพี่รุ่งค่ะแม่แม่ พี่รุ่งไปถึงยอมไปด้วยค่ะ แม่แก้วก็รอลูก ได้เวลากลับบ้านแล้วมารับแม่แม่กลับบ้านนะคะ เดินตามกันต้อยต้อยเลย แม่แก้วยังคิดถึงป่าแล้วแม่แก้วยังไม่อยากกลับเหรอ โอ้ <laughs>
เออแก้ว
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เนี่ย
ให้กิน ไปไปไป
เฮ้ย เนี่ยเนี่ย เออ ไป
เอาบ้างนะโมเนียง โมเนียง
เป็นบ่ดอก นู่นก่อ
หมวกหายค่ะไม่ไม่รู้หมวกหายค่ะ โอ้ยไปเร็ว ยังยังห่วงปลาอยู่ นี่พอรีบ เร็ว
บ้านเนาะ